สวัสดีครับเพื่อนๆเพจ Penguin Hut นะครับและ Pokemon Trainer ชาวไทยทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Nintendo eShop นะครับของเครื่อง Nintendo นะฮะก็เราเข้ามานะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดเกมฟรีนะครับเกมฟรี Pokemon Shuffle นั่นเองนะครับก็ ให้เรานะครับเข้ามาแล้วกดตรง Search Bar นะครับแล้วก็นี่ครับมันจะมาส่งที่หน้านี้ฮะอันนี้จะเป็น trailer นะฮะ ให้เราเข้ามาอันนี้ครับ ค่าดาวน์โหลดศูนย์เหรียญนะครับดาวน์โหลดฟรีนั่นเองกดเข้าไปเลยนะครับ กดที่แท็บสีน้ำเงินนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เล่นฟรีนะฮะแต่ว่าจะเหมือนกับเกม ใน Android หรือว่าในในเว็บไซต์ครับที่จะมี Stamina นะครับก็คือเล่นเล่นแล้วมันจะเสียหัวใจนะฮะต้องรอหัวใจขึ้นถึงจะเล่นได้ต่ออะไรแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะเล่นรัวๆก็เติมตังค์ได้นะฮะ อ่าก็ถือว่า <laughs> Nintendo นี่ แหมวางแผนมาอย่างดีนะครับ บางคนนี่อาจจะเล่นจนติดลมแล้วก็เติมตังค์รัวๆก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไว้เล่นฆ่าเวลานะครับเดี๋ยวเราลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูครับ อ่าเกมนี้ค่อนข้าง ใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าดาวน์โหลดช้าทีเดียวนะครับ เอาละครับตอนนี้เราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กด continue นะครับที่หน้าจอล่างนะฮะ แล้วก็ไปที่ home screen เลยครับ อ่าเลื่อนไปนะครับ ก็จะมีเกมมาโผล่นะฮะเดี๋ยวลองลองกดเข้าไปเล่นดูนิดนึงครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะครับแล้วก็น่าจะเล่นฆ่าเวลาได้ดีทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นการ สตาร์ทเกมครั้งแรกนะฮะ อ่าเขาจะให้ register ครับกด register ไปเลยก็ได้ครับ สามารถใช้ Street Pass ได้ด้วยนะครับจากที่เมื่อกี้อ่านดูนะฮะอ่ะกด start ครับไปดูกันว่ามันเล่นกันยังไงเอ่ย อยู่ในเมืองนะครับก็มี ผู้หญิงคนนี้มาคุยด้วยนะครับกดแท็บนิดนึงฮะ เขาชื่อว่าอาเมเลียนะครับ เขาก็จะมาสอนเรานะฮะแล้วก็ บอกว่าจะ report ด้วยนะครับ เอาละครับเราจะได้เริ่มเล่นเลยหรือยัง ตัวแรกที่โผล่ออกมาคือเจ้าเนสเปอร์นะครับ เขาบอกให้ลองเข้าไปดูครับอ่ะกดเข้าไปดู กด tab ข้างล่างนะฮะ สามารถกด Battle ได้เลยนะครับ กดที่ Continue ดูที่ด้านบนนะครับ จะมีหัวใจอยู่ อันนี้น่าจะเป็น Stamina นะฮะ อ่า เล่นได้ตามเวลานะครับ ครึ่งชั่วโมงจะขึ้นมาหนึ่งอัน ครึ่งชั่วโมงเล่นเล่นได้หนึ่งครั้งนะครับ จะมีเก็บหัวใจได้ห้าดวงนั่นเอง อืม เอาละเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนนั่นเองนะฮะ ดูที่จอล่างนะครับ อืม ถ้าเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ มันจะไปโจมตี อ่า เอช พี หลอดเลือดของเจ้า เนสเปอร์นะครับ ที่เป็นแถบหัวใจด้านบนนะครับ แถบบาร์ด้านบนนะฮะ โอเค สามารถเอ่อเลื่อนแบบว่าสลับช่องได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ อ่า แล้วโจมตีไป สามสิบ damage เห็นไหมฮะ อ่า สลับที่ครับ นี่ฮะ โจมตีไปอีก สามสิบ damage ครับ แล้วมี combo ครับ อืม เราเอ่อเราจะสามารถเลื่อนได้จำนวนครั้งตามที่มีบอกอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ ที่เขาชี้อยู่ ผมก็เลื่อนได้อีกแค่หกครั้งนะครับ ถึงจะ อ่า แล้วจบจะจบทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเลื่อนครบแล้ว อ่า ไม่สามารถที่จะ เค โอ เจ้าเนสเปอร์ได้นี่สงสัยจะแพ้นะฮะ อ่า นี่ครับ ชนะแล้วนะครับ เหลือเลื่อนอีกห้าครั้งนะครับ แม่แบบนี้ก็ด่านหลังๆน่าจะยากนะครับ เพราะว่ามีจำนวนครั้งให้เราด้วยนะครับ ชนะแล้วนะฮะ ชนะเจ้าเนสเปอร์นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วต้องมาจับต่อนะฮะ โอกาสจับได้คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเขาจะเอาจำนวนครั้งที่เราเหลือจากการจากการเลื่อนเลื่อนบล็อกนะครับ ไปเพิ่มโอกาสการจับครับ เมื่อกี้ก็เลยกลายเป็นโอกาสการจับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กดที่โปเกบอลด้านล่างครับ นี่ฮะ โยนไปจับเลย นี่ฮะ โอกาสจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้น max อยู่นะครับ ดังนั้นจับได้แน่นอน เรียบร้อยครับ นี่ครับ จับได้แล้ว อ่า เขาบอกยอดเยี่ยมมากนะฮะ อ่า จะไปเขียนรายงานนะครับ เขาจะไปเขียนรายงานนั่นเอง เหมือนเก็บโปเกเดะนั่นเองนะฮะ อ่ะ rank S ครับ แล้วก็เราก็จะได้ reward นะครับ เป็นเอ่อเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็สกอร์เห็นไหมฮะ แล้วกด next ไปนะครับ โอเค แล้วเราก็สามารถเดินไปต่อตัวด้านล่างคือฟูชิกิดาเนะนะครับ โอเค แล้วเราก็สามารถกด tab ที่หน้าหน้าเจ้าฟูชิกิดาเนะได้เลย แล้วก็เข้าไปเล่นต่อนะครับ นี่ก็คือเกม Pokemon Shuffle ครับ อย่าลืมไปโหลดกันมานะครับ ของฟรีนะครับ ไว้เล่นฆ่าเวลานะครับ แล้วก็น่าจะติดทีเดียวด้วยนะฮะ อาจจะไม่ใช่แค่ฆ่าเวลาธรรมดานะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ จบไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมไปโหลดกันนะครับ